สองนัดสุดท้ายเหรอ พอบอก
คู่มันก็ยังดี
เกินระวังระวังดูซ้ายขวาดีๆ มองเห็นไหม
แล้วองค์หญิงไปไหนวะ
ไม่มีอะไรแล้วข้างในไม่มีอะไรใช่ปะ ย่ำการจับ ตัวของมันแน่เลยสีแดงมันเป็นสีนี้แหละ เฮ้ย เล็ก ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนกูว่ามันเป็นเถาวัลย์แน่เลยเนี่ยมึงเจอเนี่ย มันเป็นเถาวัลย์ชัวร์พี่ เล็กได้ยิงได้ยิงประทัดมาประทัดเลยไม่ต้องพูดเยอะมึงเอายิงไปไหน มึงเอาไปที่ดีไปไหน มึงใช่ไหม อะไร มึงใช่ไหม เฮ้ย เร็วเร็ววะเฮ้ยเล็ก เร็วไปไหม เฮ้ย เล็ก เล็ก สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผมอยู่ผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
พาไปเรื่อยนะครับผม
ตอนนี้สองคนก็รับเรื่องมาแบบว่า เรื่องที่แบบว่าสะเทือนใจมากพี่ตอนนี้ ก็คือองครักษ์องค์มาบอกว่า องค์หญิงหรือว่าพระราชินี ของพระราชาเมืองลับแลพี่นะ หายไปจากเมืองแล้วก็องครักษ์แบบคาดว่านะน่าจะเป็นไอตัวแดงที่ก่อเรื่องจับตัวไปพี่ซึ่ง เหมือนองครักษ์เล่าให้ฟังว่าเขาออกมาเยี่ยม ราษฎรใช่ไหมเรียกว่าราษฎรหรือประชาชนของตัวเองใช่ไหม
ก็คือมันแฝงตัวเป็นประชาชน
ใช่มันแฝงตัวกลับไปที่เมืองลับแลเพื่อไปทำก่อเรื่อง ให้เกิดความวุ่นวายเหมือนเดิมทุกคนนะตอนนี้ไม่รู้ว่ามัน เอาตัวพระราชินีหรือว่าองค์หญิงอะไปไหนพี่ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดคลิปตรงนี้ผมอยู่บริเวณน้ำตกล้างละทุกคนเราสองคนจะเดินตามหาบริเวณน้ำตกก่อนนะเดินให้ทั่วพี่วันนี้จะเจอไม่เจอเราไม่รู้แต่ขอทำหน้าที่ทำสิ่งที่เราต้องทำ ช่วยคนลับแลให้เต็มที่พี่
ตอนนี้ อะไรเกิดขึ้นกับช่างอ่ะช่วยตัวองค์หญิงให้ได้ก่อน ส่วนจับเป็นจับตายไม่ค่อยว่ากัน แต่ถ้าเป็นเขาบอกมาแล้วว่าสามารถจับตายได้แต่เราต้องเจอตัวองค์หญิงก่อนไม่งั้นเราจะทำงานลำบากพี่
แล้วตอนนี้คือทางคนลับแลก็เร่งกันตามหานะดูนะองครักษ์องค์นะพวกองครักษ์หรือว่าพระราชาก็ไม่นิ่งนอนใจนะทุกคนนะรีบตามหาใหญ่ทุกคน
ไป
ในโลกของเขาเราก็ตามหาโลกของเรา
เดินเข้าไปตามน้ำนี่ก่อนนะ
ไปพี่ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ทีเถอะรีบเดินทางก่อนดีกว่าเพื่อไปหาตัวพระราชินีทุกคนไป
ไปครับผม
น้ำขึ้น สูงกว่าเดิมเลย
สูงกว่าเยอะเลย
ตรงนั้นบ่อลึกขึ้นเยอะเลยอะ คนก็เริ่มเดินตามหาตามแนวของน้ำตกไปก่อนนะทุกคนก็จะมีถ่ายบ้างหยุดบ้างถ้าเราเดี๋ยวเราไม่เจออะไรเราก็หยุดถ่ายนะถ่ายช่วงๆเพื่อประหยัดพลังงานแบตเตอรี่เราด้วยแล้วก็เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาในการเดินมากเกินไป โห น้ำเยอะเนี่ยเลยไปได้ปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยไปเรื่อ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 ยโอ้ยเกือบลื่นเลย โอ้ยหินลื่นมากพี่
โอ้โหเนี่ย
คนไหนวะเนี่ยเล็ก ที่ไหนเนี่ย รู้แค่ว่าเป็นน้ำตกร้างอยากรู้ว่ามันอยู่จุดไหนของน้ำตกอ่ะ
เดินที่ข้างบนก่อนไหมนะ ไม่เจอเขาลงมานะเขาอยู่ข้างล่างก่อนนะ ผมว่าไปมันต้องอยู่ละแวกน้ำตกนี่แหละมันเป็นที่ว่าติดน้ำ หาสัตว์ป่าง่ายแล้วก็มันหาสามารถหาอาหารได้ง่ายถ้าไปที่อื่นนะหากินยาก
กูได้กลิ่นเหมือนดอกปลีบเลยอะ
นี่ไง
ลอยมาเลย
นี่ไง
ใช่ปะ
ต้นมันไง
ดอกปลีบเหรอ
นี่
กินดอกปลีบไปพี่ดอกปลีบในป่าหอมมากนะ โอ้หอมมาก
ได้
อะไร
นี่คือร่องรอยไง ร่องรอยการตั้งแคมป์ไง
อันไม่ใช่พวกมันก็ได้
ก็พูดถึงไงจะร่องรอยไง
พี่
เบาะแสสำคัญไง
เราเดินมาเจอร่องรอยนะ
เป็นหลักฐานสำคัญที่ว่า
มันเป็นน้ำตกร้างที่ ไม่มีใครเข้ามาเลยพี่
เนี่ย ไอเป็นเบาะแสให้เราเริ่มตามหาง่ายขึ้น
เราไปข้างบนเหรอจะไปข้างบนเหรอ
ลองดูข้างบนกันนะ ต้นไม้เราไม่ใหญ่มาก
ต้นตะเคียนเหรอ ร่องรอยก่อไฟนะไม่รู้ว่ามีการตั้งแคมป์อาจจะเป็นคนทั่วไปหรืออาจจะเป็นพวกมันก็ได้
เหมือนมีทางเดินอะ เหมือนทางเดินเลยพี่
เดินส่งไม่ดีนะกลัวเดินไปเดินมาจะหลงลองเดินเข้าไปดูป่ะ เนี่ยเลี้ยวขวาไปเนี่ย มีโพลเลอร์ที่โต คนเดินตามทางนี้ก่อนนะเผื่อเป็นทางที่อาจจะเบาะแสเพิ่มเติมไป แต่แม่งร่มรื่นดีมากนะเว้ย โอ้ยเถาวัลย์ ไปดูดิมีอะไรป่ะกูรอข้างล่างแหละ ถ้าไม่เจออะไรก็กลับมานะไปตามน้ำตกต่อ
รกมากเลย
เจออะไรป่ะ
รกตอนนี้ละ
รกเหรอ
รกจัดเลย
ทางตันแล้วเหรอ
เออ
แล้วนี่มันเป็นทางที่ใครเดินมาเนี่ย
ไม่รู้ว่า รกมากเลย
เราไม่รู้ว่าเราจะไปตรงไหนยังไงเราไม่มีแผนไม่มีอะไรแต่เรารู้แค่ว่ามาที่น้ำตกแค่นั้นแหละ ทุกคน
งานยากเลยแต่เนอะ
มีตะคมอะไรตีกระคมพร้อมใช่ป่ะ
นี่มันการก่อสร้างไว้ไหมตกล้างไหม
ไม่รู้ว่าจะมีการทำให้มันเป็นสเต็ปน้ำหรือเปล่า
ว่า
โอ้สวมแหวนผมสวมแหวนเพื่อความปลอดภัยไว้นะทุกคนนะ สักครู่นะทุกคน ขอหาที่ก่อน แล้วก็โยนเล็กกูยังไม่เจอจุดหมายเลยยังไม่เจอที่ที่คิดว่าจะอยู่เลย
กูท้อไม่ได้เว้ย
เจอแค่กองไฟ
กูจะไปเรื่อยๆจนกว่าเจอ
กูรู้แต่มึงดูดิพวกกูจะไปต่อพวกกูไม่มีจุดหมายแล้วจะเจอได้ไง
ทุกคนจะรู้นี้แป๊บนึง
พวกไปต่อไม่ได้อะไรขึ้นมาพวกกูต้องเปลี่ยนที่เปล่าวะ คุณขออภัยที่ผมอารมณ์ร้อนนิดนึงนะผมก็ใจร้อนที่ตามหาพระราชินีแต่ว่า ผมไม่มี ยังไงเราไม่รู้พิกัดที่แท้จริงเราเหนื่อยพี่ เราหาไม่เจอเราก็เหนื่อยแล้วก็เราก็ท้อพี่ เราจะไปที่ไม่มีจุดหมายไม่มีคำว่า ยังไงความหวังอะมันก็ลำบากไงพี่
เก่ง
อยู่ก็มาอยู่อย่างนี้น้ำลึกเนี่ยทุกคน
ลึกประมาณหน้าอกอะถ้าจำไม่ผิดนะ
ถ้าไปไงต่อไม่มีทางเลยเนี่ย ตัน
องค์หญิงครับ ถ้าองค์หญิง
สวมแหวน
ถ้าองค์หญิงรับรู้ องค์หญิง รู้ว่าเราตามหาอยู่อะ
มีทับตาบวะ
ขอให้มีบางอย่างบางสิ่งบางอย่างให้ผมได้เจอองค์หญิง ด้วยเถิด
ปาฏิหาริย์อะไรก็ได้ครับไม่ได้เป็นเรื่องของ แสงแดดที่มันอะไรหรือว่าเรื่องของลมต่างๆ
เราไม่สามารถไปต่อได้พี่เจอไหมว่าเป็นน้ำ แล้วตรงนี้น้ำก็ลึกมากพี่เราไม่สามารถไปต่อได้ทุกคน
โอ้ย จามเฉยเลยว่ะเล็ก
มันตันหมดแล้ว
ข้างหน้าคือน้ำอย่างเดียว มาอยู่วะทุกคน ทุกคนนะผมท้อเลยตอนนี้ ผมไม่มีปลายทางที่จะไปที่ไม่มีจุดคือเราไม่เจอหลักฐานที่ชัดเจนแค่กองไฟไม่ได้บอกได้กองไฟไม่ได้บอกเลยว่าเราจะเจอหรือไม่เจอ แล้วก็ยังเป็นกองไฟที่แบบมีการใช้งานหลายวันแล้วทุกคน
ข้างหลังเราตรงเนี้ย
อะไร
มีอะไรแวบๆอ่ะเหมือนกับว่ามีตัวอะไรวิ่งมาแดงๆใหญ่
ตาฟาดนกเปล่านกกระรอกอะไรเปล่า
ไม่เป็นคนเลยเป็นคนเลยเป็นคนเลย
นี่เล็กว่าเจออะไรแบบเป็นแดงๆวิ่งข้างล่าง
นั่ง
หรือว่าเจอพวกกูวะเล็ก
ไม่แน่หรอก
มันเจอพวกกูไม่หนีป่ะวะ
ไม่แน่
เฮ้ยพี่มันจะมีมันจะเจออะไรแบบแดงๆพี่ซึ่ง คนไอตัวประหลาดตัวแดงมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า ระวัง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 ล้มนะ เล็กมาเล็ก ทางไหนวะเล็ก เล็กไหนเล็กข้างล่างเหรอ
ข้างล่างอีกข้างล่างอีก เห็นเลยเมื่อกี้ชัดเลยวิ่งไปเลย
เป็นตัวเลยเหรอ
เป็นตัวแดงเลย
ไม่ไหนวะตัวมันเห็นพวกกูมันหนีเลยวะมันรู้ทันบอกเล็ก
นี่เดี๋ยวว่ามันรู้ทันกู
ทางไหนทางนี้ข้างนี้เหรอ
เออ วิ่งตรงไปข้างล่างเลย
อะไรวะ ผมไม่รู้ว่าเล็กตาฝาดแต่ผม ไม่รู้ว่าตอนนี้วินาทีนี้คือถ้าเจอตัวมันผมจะรู้สึกว่าตอนมีความหวังเป็นหนึ่งอย่างอะถ้าเจอตัวมันอะ
เออเมื่อกี้ทักษะมาเห็นปะ
ที่กูจามเมื่อกี้เหรอวะ เฮ้ยเล็กร่องรอย เสื้อผ้าใครไม่รู้เสื้อผ้าใครไม่รู้ เสื้อผ้าใครไม่รู้ คือเราเดินย้อนกลับมาทุกคนเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้เราเดินขึ้นไปนะแล้วก็เล็กมองกลับมาเห็นอะไรแดงๆวิ่งตรงนี้ก็เลยวิ่งกลับมาเดินกลับมาทางนี้นะไป คนขออภัยที่กล้องไม่นิ่งกล้องสั่นกล้องไม่ตรงก็ขออภัยที่ผมเร่งเดินอยู่แล้วก็
ถ่ายไปเถอะว่าจะเจอตัวมันที่อ่ะ
ใช่ ผมอยากโฟกัสที่ตัวมัน เจอมันผมรีบถ่ายพี่ดู ไงวะ ไงวะเล็ก ไงต่อ ไงต่อ ป่าโคตรกว้างเลยพี่แล้วก็ป่ามันค่อนข้างจะทึบมากตอนนี้
มึงดูรอยเท้าพวกนี้นะ
หาดูรอยเท้าพอมันเดินย่ำแถวนี้ เจออะไรปะเจอร่องรอยปะ แต่กูว่ามันรู้ทันอะไรมันเก็บร่องรอยไว้ดีมากนะมันเก็บร่องรอยดีมากเลยอะ ไม่ให้เราเจอตัวมันอะ
ตรงนี้ มึงรู้ไหมว่าพวกกูมาโผล่ตรงไหน
ไม่รู้
ถ้ำ
ทำอะไรวะ
ที่เคยมาเจอสมิงอะ
ที่ลุงคนนั้นปะ
ที่ลุงโดนสมิง
ลุงเรร่อนอะ
ลุงโดนสมิงกินจนเสียชีวิตอะ
ตรงนี้เหรอ พี่เดี๋ยวบอกว่าเรามาโผล่ที่นี่นะถ้ำที่เคยเจอสมิงกินลุงเร่ร่อนชายเร่ร่อนอะ
โพรงหินเนี่ยกูไม่รู้ว่ามันกบยานี้หรือเปล่า
ใต้เพิงหินนะ ที่เคยมีที่พกธูปเทียนวางไว้นะ ใช่ปะ
เออ
มันจะอะไร
กูว่ากูเริ่มมาแปลกแล้วมันอยู่นี่หรือเปล่า ได้
เอาไงไปดูหรือเปล่า ไปทุกคนไปดูกัน เล็กทุกคน ไปดูจุดที่เป็นใต้เพิงหินที่ เล็กคิดว่ามันอาจจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะเดาไว้ก่อนทุกคน ถึงแล้วถึงยัง ตามมาตามมา โอ้ลื่นมาก เจอไหมดูดู ไม่ใช่ไม่ใช่ นะ สองนัดสุดท้ายเหรอ พอบอก
พูดมันก็ยังดี
พี่ตอนนี้ไฟฉายส่องไปเจออะไรปะมีไฟฉายปะ ไม่เอามาดิ
เอาแค่ดิ
ทำไม
เอาดูเอง
ระวังระวังนะ ว่า เฮ้ยทุกคน นี่นะ เจอร่องรอยนะแดงๆเหมือนเป็นการที่มันเดินใช้ทางนี้เถาวัลย์หรือเปล่าเล็ก
มันขึ้นทางนี้
มันปีนเปล่าวะ
มันเป็นอย่างนี้แน่ๆอะไรเนี่ย
ว่าใช่เล็กว่าใช่ว่ามันปีนแน่เลย มันปีนเถาวัลย์ขึ้นไปทุกคน บนต้นไม้เปล่าเล็ก บนต้นไม้เปล่าวะ เล็กเจอเลยปะ อย่าเข้าไปลึกเกินนะอย่าเข้าไปลึกเกินระวังระวังดูซ้ายขวาดีๆ มองเห็นปะ
แล้วองค์หญิงไปไหนวะ
ไม่มีอะไรแล้วข้างในไม่มีอะไรใช่ปะ
อะไรไม่รู้วะ
อะไร เจออะไร
การวางเป็นไม้ ไม่รู้ว่าวางทำอะไร
ไหน เฮ้ยอะไรพี่คืออะไรอะ ที่วางอะไรอะที่บูชาสักอย่างเปล่าวะ พิธีกรรมอะไรเปล่าวะ
มันมาเลยไม่นานเนี่ย
ไม้ยังใหม่อยู่นะ
เพิ่งทำไม่นานพี่นะ
พิธีกรรมอะไรเปล่าวะพิธีกรรมแบบบูชาอะไรสักอย่างเปล่าวะ
มันทำไม่เสร็จด้วยเหมือนว่าโดน ทำอะไรลากไปหรือเปล่า
พี่เล็กเห็นร่องรอยนะทุกคน ร่องรอยของ การ ย่ำการจับ ตัวของมันแน่เลยสีแดงมันจะสีนี้แหละ
พี่ยะ
เดี๋ยวมาดีวะหาที่ไหนต่อวะเล็กมันไม่เจอว่ะ ไงดี
ถ้าที่นี่ไม่อยู่
เฮ้ย เล็ก ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนกูว่ามันปีนเถาวัลย์แน่เลยเนี่ยมึงเจอเนี่ย มันปีนเถาวัลย์ชัวร์พี่
มึงทำอะไรกัน
เล็กได้ยิงได้ยิงประทันมาประทันเลยไม่ต้องพูดเยอะมึงเอายิงไปไหน มึงเอาพระชีดีไปไหน มึงใช่ไหม อะไร มึงใช่ไหมที่จับตัวพระราชินีไป
กูไม่บอกพวกมึง
เฮ้ยมันไม่ใส่สร้อยมันไม่ใส่สร้อยมาเหรอ
ไฟมึงอยู่ไหนไฟมึงอยู่ไหน ไม่โง่ใส่ไม้พวกมึงเห็นหรอก
มันบอกไม่โง่ใส่มาเราเห็นหรอก
อะไร
มันบอกพวกกูต้องการสร้อยมาเอามาเอามาเอามาจุดเลยจุดเลย
มึงเอายิงไปไหน
เอายิงมาเอายิงมามา มา มีป่ะมีป่ะ ไม่โดนเมื่อกี้มันปัดออกปัดออกปัดออก
มึงมาเลย
มันบอกเลยนะ
มันบอกว่าถ้ามึงอยากได้องค์หญิงมึงเอาหัวพระราชามาแลกองค์ราชามาแลก
เชี่ยเอาออกมา ใช่ไหม
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกมึง
ไป อ่ะ โดนไหมโดนไหม นี่มันนี่ได้ยิงได้ยิง ได้ยิง ได้ยิงอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยมันลงมามันลงมาลงมาลงมาเดี๋ยวเอาเมียคมมาเมียคมมา มามามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเมียคมเมียคมอยู่ไหน เมียคมอยู่ไหนมา เมียคมมา
พวกมึง ฆ่าหัวพวกมึง
อยู่ไหนวะ ไหน มา เดี๋ยววะ เดี๋ยววะเฮ้ย ไปไหนวะเล็ก ใหญ่ใหญ่พี่เดี๋ยวเอ้ย
พวกมึง
ไววะทุกคน
มึง
โคตรไวเลยมึงเข้ามา
จะเอาหัวพวกมึง
ผมไม่กลัวมึงเอาไปชีไหนมาเอาไปชีมา ตัวไปชีนี้มาเร็วเร็ววะเฮ้ยเล็ก เร็วไปไหม เฮ้ย เล็ก เล็ก เฮ้ยเฮ้ยไป ไป ไป เฮ้ยเฮ้ยไป เดี๋ยวเปล่า เดี๋ยวเปล่า ไปไหนวะ เดี๋ยววะเหี้ยไปดิ
กูไม่ให้กลัวพระราชินีมึงง่ายๆหรอก
เหี้ยมันเลี้ยงตัวอยู่ไหนวะมา
ไปมา ไม่ไว้
โอ้ยที่นี่มาเก่งอย่างนี้ตัวอยู่ไหนวะ เดี๋ยวมาเลย เดี๋ยววะ เฮ้ย เย่ ทุกคน มึงเจอไหม พวกรอยคราบรอยเท้ามันติดอยู่บนตัวมึงอะจะวะ เมื่อมาเอาอะไรสารสักอย่างอะเคลือบตัวมันอะเพื่อ ให้ดูตัวเองดูแบบน่ากลัวน่าเกรงขามอะ แต่แม่งมันไม่ใส่สร้อยมาเล็ก ไหวเปล่า มันไม่ใส่สร้อยมามันไม่ใส่สร้อยมา
มันฉลาดมากมันกลัวเราชิงสร้อยมัน
มันวิ่งไม่ไงวะข้างบนนี้หรอไปข้างบนนี้ก็เห็นแวบๆอะเล็ก
วิ่งไปข้างบนแล้ว
เพราะมันไปข้างบนนี้นะทุกคนขึ้นไต่เข่าไปทุกคน ไหวเปล่า มันไม่บอกมันไปเก็บพระราชินีไปไหนคนแล้วก็มันแบบสู้เราเต็มที่นะเพื่อขัดขวางทุกอย่าง ไม่ให้เราเจอตัวพระราชินีไม่ให้เข้าตัวมัน
มันบอกว่า อย่าได้เอาตัวองค์หญิง <coughs> เอาหัว องค์ราชาไปแลก
มันพูดงี้เลยเหรอ มันบอกถ้าอยากได้ตัวพระราชินีต้องเอาหัวพระราชาไปแลก
มันแค้นองค์ราชามากไม่รู้แค้นเรื่องอะไร ผมไม่รู้ว่า
เราไม่รู้ต้นตอแท้จริงว่ามันเกิดจากอะไรที่มันแค้นพระราชาขนาดนี้หรือว่ามันเป็นคนที่ พระราชา สั่งให้โดนจับจำคุกหรือเปล่าโดนเข้าคุกหรือเปล่า
ตอนนี้เราไม่รู้ต้นตอ
พี่เราเจอตัวมันที่นี่จริงนะแต่เราไม่เจอตัวพระราชินีไม่รู้ไปซ่อนตัวพระราชินีไว้ไหนทุกคน คาดว่าเล็กว่ามันอยู่แถวน้ำตกเลยเล็กแต่ไม่ใช่ที่นี่
ใช่
อาจจะเป็นที่นี่มันซ่อนตัวพระราชินีไว้เป็นที่อื่น
ใช่
อะไร อะไรอ่ะเฮ้ยธูป มีใครทำพิธีกรรมที่นี่หรอ
แต่สีมัน
ธูปปักไว้เพียบเลย
เป็นกลิ่นแบบว่าพวก ของป่าสีแบบกลิ่นเน่าๆอ่ะ
นี่เหรอ มันเอาพวกอันนี้บอกว่าคราบโลหิตไปดองเป็นสีแดงบอกว่า
ไม่รู้เหมือนกันเลือดสัตว์เราไม่รู้
ผสมเป็นอย่างอื่นอะ
เราที่สัตว์อ่ะ
เฮ้ยเล็กเล็กทวันโยกทวันโยกเล็ก เล็กทวันโยกเล็ก อยู่ข้างบนหมออยู่ข้างบนดิอยู่ข้างบนดิมีไปด้วยเอ้า มีไปอยู่ข้างบนดิ อยู่ข้างบนดิกูคอยยิงไงตีข้างล่างให้อยู่ข้างบนดิ ค่อยขึ้นค่อยขึ้นอย่าขึ้นเร็วค่อยขึ้น อยู่ได้มีอะไรป่ะ กูดูข้างหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้กูดูหลังให้ เจออะไรเปล่า
หายไปแล้ววะ
เจอต้องรอยแล้วต้องรอยมีป่ะต้องรอยอะไรไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่ได้เหรอวะ
กลับมา
วางมาดิ
กลับไป ลากอัปลักษณ์
ไม่รู้ว่าใครมาทำพิธีกรรมตรงนี้ทุกคนนะดูดิ มีธูปปักก็เยอะมากเลย ไป
รอไปก่อนรอไปก่อนรออย่างนี้เนี่ย
ไม่ตั้งหาที่กันก่อนเหรอ
นั่งรอก่อนจะมา
พอมันกลับมาเหรอ
เออ
นั่งรอไปก่อนทุกคนนะจะดูมันจะออกมาหรือเปล่าพี่ รอดูไปก่อนนะ